พอเห็นสัตาคิวค <as> ิวจะมูกน ah. ah ้ำมูกไหลแมงมุมงอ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 งอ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 มงออได้ ชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นกิจกรรมปุ๋ยดีไอวายชอบไม่ปุ๋ยเองนะคะวันนี้มี3กิจกรรมให้หนูยิ้มหนูแย้มได้ลองเล่นนะคะมีนิกอนะคะยิ้มน่อยอันนี้เป็นหูกินฟักทองวิธการเล่นก็อย่างนี้งมงอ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 มมงอมงอมงอมมงอมงอมงอมมงอมงอมงออมงอมงออมงอมงออมง ติดติดมือติดมือไม่ปุ๋ยใหญ่ไงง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 งอ่าคือฝึกให้เด็กๆร้อยตามรู้นี่นะคะอ่ามานี่ก็คือเอาปอมปอมแยกสีมันจะมีสีแต่ละรูแต่ละรูก็จะเป็นสีสีนะคะก็เอาปอมปอมใส่ลงไปเลยอันนี้คือเป็นเหมือนแยกสีแยกสีเหมาะสำหรับเด็กสักประมาณ3ามขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองขวบสามขวบก็เล่นได้นะหนูยังเล่นแบบนี้บ่อยมานานมากหลายแบบนะครับน้ำตา อ่ะสีน้ำตาลไหนเย้เดี๋ยวมัปุยด้วยไหมอ๋อถ่ายเงี้ยอ้ยสีเล่นสนุกสุๆถอยมาถอยมาไม่ปุยแล้วไม่น่สีแล้วทายังไงต่อเวลาออกดึงออกได้เหรอตรงนี้ก็สีขาวเนาะตัวนี้สีเขียวค่ะอ่ะใส่ลงไปเยอะๆก่อนนะคะตัวนี้สีฟ้าค่ะแล้วตรงนี้สีเหลืองค่ะไม่ปุยแล้วจ้อออกยังไงอันนี้สีเหลืองนะคะขาอ๋อขาวใส่ลงไปเลยอ้าวสีขาว พอเล่นเสร็จแล้วนะคะก็เปิดนี่ไงก็เอามาเทตรงนี้แล้วก็กลับมาเล่นใหม่อีกนะคะไหนเขาดูไหนซิจะกินฟักทองงบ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 โอ้ฝึกร้อยจ้ะอ่ะฮะงบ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 งอ่าดูนีอ่ะงองบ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 งเอาจะครบแล้วทุกดูแล้ว เนี่ยทำในช่วงฮัลวีนได้พอดีเลยนะคะเนี่ยสำหรับเนี่ยมาพร้อมย่างต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำจะใช้จานกระดาษอยู่สองอันหนึ่งอันวาดหน้าอีกหนึ่งอันวาดตัวอย่างเงี้ยอ๋อคือตัดเราเหรอใช่ค่ะตัดเอาเอาเอาเสร็จแล้วโอเคของนูยิ้มน้ำลาย ย้อพอเห็นสัตาตาอ๋อน้ำลายย้อยพอเห็นสตา์และน่ารักไหมคะน่ารักจังเัยค่ะและอันดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะตัดตัวมันหนูยิ้มจตตัดเองไงอย่างงี้นะชึบชึบปุ่นอี้อ่ะมาโอ้หตัดเองเลยใช่ไหมอ่าต้องระวังนะครับอยู่ในการควบคุมนะเพราะหนูยิ้มแย้มใช้เขาใช้กันไกลจริงเป็นแล้วนะครับแต่ให้ระวังนิดนึงตัด แต่ยังพามโชว์ละยังอันนี้ฝั่งไหนคะฝั่งด้านหลังเราโอ้โหหน้าโหดมากโห้ฟันแบบหนามอ่ะนี่ฟันอันนี้จมูกตาถือจมูกทพาไม่มีขนจมูกด้วยทอมโมกหลายอ้าวข้างหน้าบ้างแล้วอันน้ำลายย้อยน้ำลายย้อยขี่น้ำลายย้อยเอาแ่หโอ้โหทำไมอย่างนั้นล่ะขนาดนั้นเลยล่ะ อายค่ะนหน้าบ้านหลอกเขาเว้อธิบายเอยคะ่ะนี่เป็นผมมนันตาอยู่รตรงไหนคะในผมคิ้วจมูกน้ำมูกไหลแมงม,มุมแก้มแก้มปากรลอยเย็บแล้วก็น้ำลายย้อยแล้วก็จมูก <c oughs> อ๋อมาพอตัดได้แบบนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแปะด้วยเทป ใสนะคะแปะติดอย่างนี้เลยนะคะอ๋อแปะประมาณนี้ง่ายๆง่ายๆเลยค่ะอย่างี้คือเอาไว้ตกแต่งประดับประดาในงานในตรีมวันฮาโลวีนอะไรอย่างนี้นะคะวันฮาโลวีนก็ใกล้ถึงแล้วนะครับอ้าวหนูยังได้นี้ก่อนฟังที่รอว่าตอนวันฮาโลวีนไปโรงเรียนไหมมัดยังไงก็เอานี้มัดติดหัวไว้สิใช่ๆมัดติดหัวแล้วก็เทยเด้งเนาะแล้วก็ใช้เทปใส่แปะเสร็จแล้วก็มีไม้พวง เขียนวาดอีกอันนึงแล้วก็ถือไว้โรงเรียนได้ได้เอาเทปใสแปะเลยนี่มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะนี<า>่เดี๋ยวจะไปขึ้นมัดตรงนู้นให้ดูนะคะมาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยทำข,ของหนูยิ้มเสร็จก่อน<า><า>อันนี้ให้แม่ปุ๋ยช่วยติดของหนูยิ้มนั่นล่ะเ <Hello. S 2> บลตาเบลก็เกิด มายิ้มสิอ่ะป่ะเ<า>ดี๋ยวจะลองติดสาธิตให้ดูใช่ไหม <c oughs> นี่นี่นี่ถือว่าเป็นของที่ตกแต่งทำได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะได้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 ไดนี่นแบบนี้นะคะอ่ะหนยแยมจะโชว์อะไรหนยแยมเนยแยมจะทำกิจกรรมนี้แบบแยากขึ้นไปอีกนะคะโดยทำยังไงนะในการใช้ตะเกียบผักมันแยม คีมมันจะเป็นเหนี่ยนี้สุดมากอ๋อคีมไม่ติดอความยากของมันอย่างนั้นคีบเบาๆตั้งคีบเบาๆอยากไปเอากดไมแม่ปุ๋ยขาทำชีอีกได้เลยค่ะง่ายๆเนอ้เนี่ยอโอ้ปุ๊บสีขาวนี่วปึ๊บนี่แบบนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมไปทำเล่นกันที่บ้านนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย